เลขาธิการกพฐ.ร่วมเปิดงาน MOE Safety Center จังหวัดนราธิวาส นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สร้างการรับรู้การเข้าถึงระบบมาตรฐานความปลอดภัยสถานศึกษา MOE Safety Center ณ โรงเรียนนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยนายสุทธิชัยจรูญเนตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.อัมพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.สุเทพ แก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นายวัลลภสงวนนาม เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย นายพีรศักดิ์รัตนะ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน นายพัฒนะพัฒนทวีดล รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.เทิดชาติชัยพงศ์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งผู้แทนจากกระทรวงและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง สพฐ.ได้จัดกิจกรรมสร้างการรับรู้การเข้าถึงระบบมาตรฐานความปลอดภัยสถานศึกษา MOE Safety Center ใน 4 ภูมิภาค 8 จังหวัด ซึ่งจังหวัดนราธิวาสเป็นครั้งที่ 5 เพื่อสร้างการรับรู้การเข้าถึงระบบมาตรฐานความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้ปกครอง โดยมีการจัดกิจกรรมภาพยนตร์สั้น เซฟสถานศึกษาต้องปลอดภัย เพื่อเป็นตัวอย่างการใช้แอปพลิเคชันในการแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัย กิจกรรมสาธิตมาตรการความปลอดภัย เรื่องการป้องกันภัยจากสื่อออนไลน์ และมีศิลปินดารามาร่วมแชร์ประสบการณ์ตรง เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งดร.อัมพรพินะสากล่าวว่า สพฐ.ได้มีการจัดอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา และทดสอบความรู้ความเข้าใจ การนำแอปพลิเคชัน MOE Safety Center มาใช้ในการดำเนินงาน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา และวางรากฐานด้านความปลอดภัยจากสถานศึกษา ขยายไปสู่ชุมชน สังคม โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือความสุข และความน่าอยู่ของโรงเรียน เพื่อให้เกิดความไว้วางใจของผู้ปกครองต่อไป